สวัสดีค่ะ หมอดรีมนะคะ หลายๆคนอาจจะกำลังวางแผนที่จะมีเบบีกันอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ว่าจะ plan มีเองตามธรรมชาติ หรือว่า plan ที่จะปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะฉีดน้ำเชื้อ หรือว่าจะทำเด็กหลอดแก้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสุขภาพของว่าที่คุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ ซึ่งในวันนี้หมอดรีมก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมาแนะนำเพื่อที่จะให้เพิ่มคุณภาพไข่แล้วก็อสุจิกันค่ะ ซึ่งเคล็ดลับนั้นก็คืออาหารที่เราทานในแต่ละวันนี่แหละค่ะ นอกจากอาหารห้าหมู่ที่จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี แล้วก็น้ำเปล่าที่จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานเป็นปกติแล้ว ก็อาจจะมีอาหารบางชนิดนะคะ ที่แนะนำว่าอาจจะควรทานเพิ่มเพื่อที่จะบำรุงตัวไข่แล้วก็อสุจิให้แข็งแรงมากขึ้นได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือไข่เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งไข่เนี่ยสารพัดประโยชน์มากเลยเนื่องจากมีวิตามินหลายตัวด้วยกัน ได้แก่ตัว A D E บี หนึ่ง บี สอง โฟลิก แล้วก็แคลเซียมค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของไข่เนี่ยนะคะ จะทำให้มีการเสริมสร้างเนื้อเยื่อของบริเวณในอัณฑะ แล้วก็ทำให้ระบบฮอร์โมนของเพศชายเนี่ยทำงานเป็นปกติ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเจริญพันธุ์นะคะ ส่วนโปรตีนในไข่นี่เองเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุณภาพไข่ของฝ่ายหญิง มีคุณภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับอย่างที่สองนะคะ ก็คือหอยนางรมค่ะ ซึ่งอันนี้น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าในหอยนางรมเนี่ยประกอบไปด้วย บี สิบสอง ซี ดี ทองแดง เหล็ก และก็ซีลีเนียม และอีกตัวหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือสังกะสีหรือว่าซิงค์นั่นเองค่ะ ซึ่งซิงค์เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวอสุจิเนี่ยมีจำนวนแล้วก็มีคุณภาพที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ และตัวซิงค์กับ บี สิบสอง นี่เองเนี่ยในฝ่ายหญิงก็จะสามารถทำให้ไข่เนี่ยมีคุณภาพที่ดีเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนอย่างที่สามนะคะ ก็คือมะเขือเทศค่ะ สารสำคัญของในมะเขือเทศเนี่ยนะคะ ก็คือตัวไลโคปีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นสารช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญมาก สำหรับในผู้ชายเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวจำนวนของอสุจิเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการที่ตัวอสุจิจะว่ายได้เร็วขึ้น แข็งแรงมากขึ้น อีกทั้งยังลดความผิดปกติของตัวอสุจิได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็คือตัวไลโคปีนเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดตัวมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยนะคะ ส่วนสำหรับในฝ่ายหญิง ด้วยความที่ไลโคปีนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นนอกจากในเรื่องของช่วยด้านผิวพรรณและก็ความงามแล้ว ยังช่วยปรับสมดุลร่างกายของฝ่ายหญิง แล้วก็ทำให้ไข่เนี่ยมีความแข็งแรงพร้อมที่จะรับต่อการปฏิสนธิได้ด้วยค่ะ อย่างที่สี่เลยก็คือกลุ่มผลไม้ของพวกตระกูลเบอร์รี่ค่ะ อาจจะได้แก่พวกบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ หรือว่าแคนเบอรี่นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจะมีผลในเรื่องของทำให้ตัวอสุจิเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แล้วก็คุณภาพของตัวอสุจิก็ดีขึ้นเช่นกันค่ะ และตัววิตามินซีนี้นะคะ ก็ยังมีคุณสมบัติที่ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซึ่งรวมไปถึงเซลล์ไข่ของฝ่ายผู้หญิงที่จะเสื่อมไปตามอายุที่มากขึ้นด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็คือเมล็ดฟักทองค่ะ ซึ่งสารสำคัญที่อยู่ในเมล็ดฟักทองนะคะ ก็คือตัว แอล อาร์จินีน ค่ะ และก็ยังมีตัววิตามินอื่นๆ รวมถึงโอเมก้าทรี โปรตีน แล้วก็ธาตุเหล็กอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการที่จะผลิตอสุจิ อีกทั้งยังมีงานวิจัยในของผู้หญิงนะคะ ว่าตัว แอล อาร์จินีน เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอาหารชนิดอื่นๆที่อยากจะแนะนำให้ทานเพิ่ม อาจจะเป็นพวกงา ถั่ว พวกข้าวกล้อง เนื้อวัว หรือว่าพวกกระเทียม ผักใบเขียวต่างๆนะคะ เพราะว่าในทุกชนิดก็จะมีสารอาหาร แล้วก็มีวิตามินที่สามารถช่วยบำรุงไข่แล้วก็อสุจิให้แข็งแรงได้เหมือนกันค่ะ แต่ทุกอย่างก็ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะ ส่วนถ้าใครที่ต้องการทานเป็นพวกวิตามินเสริม อาจจะเป็นจำพวกตัว ดี เอช อี เอ วิตามิน ซี วิตามิน ดี โฟลิก โคเอนไซม์ คิว เท็น ตัวพวกยูบิควินอล นะคะ หรือว่าพวกซิงค์ อันนี้อาจจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ จะได้ช่วยประเมินได้ว่าเรามีข้อห้ามใช้หรือว่าข้อควรระวังอะไรที่จะทานตัวไหนได้เพื่อความปลอดภัยในการใช้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นอกจากอาหารแล้วก็พวกวิตามินเสริมแล้ว การออกกำลังกายแล้วก็การพักผ่อนที่เพียงพอก็สำคัญมากเช่นกันค่ะ เพื่อที่จะทำให้ไข่แล้วก็อสุจิของทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณคุณผู้ชายมีคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็แข็งแรงเหมาะสมสำหรับการตั้งครรภ์ต่อไป จะได้ทำให้ทุกคู่มีเบบีที่น่ารักน่ารักกันทุกคู่เลยค่ะ